สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับ 2564 นะครับ ก็เช้าวันใหม่นะครับ วันนี้เช้าวันที่1นะครับ มกราคม เป็นพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็เข้าสู่ปีใหม่นะครับ ผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาที่บ่อปูนะครับ บ่อปูนะครับ ก็จะพามาจัดรูปแบบของบ่อปูนะครับ ในบ่อปูนะครับ ซึ่งเราจะจัดรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆมาชมแล้วกันนะครับ ว่าที่ฟาร์มปูนาครูตับเราทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นปูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูครับเป็นปูอายุ4 เดือนนะครับ นี่นะครับ4 เดือนนะครับ ปูหนึ่งแม่นะครับ4 เดือนนะครับ4 เดือนนะครับ4 เดือนจะเข้า5 เดือนแล้วนะครับ ก็จะมีตัวทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ปะปนกันนะครับ อัตราการเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับคือปูหนึ่งแม่นะครับ นี่นะครับบางตัวก็โตนะครับ4 เดือนกว่านะครับ จะเข้า5 เดือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการจัดรูปแบบบ่อนะครับ ตัวนี้เราปูกระเบื้องนะครับ ก็วางนะครับ กระเบื้องนะครับก็ใช้ตัวนี้คว่ำเหมือนเดิมนะครับ คว่ำลงนะครับ นี่เป็นลอนนะครับตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้แผ่นกระเบื้องก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เราทำเป็นที่หลบนะครับสำหรับปู ก็จะประมาณนี้นะครับ จัด ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าทางนี้มันเนินนะครับ เป็นเนินนะครับ พื้นลาด จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะจัดตรงที่มันเป็นเนินนะครับ ก็คว่ำนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ให้ใช้ สันทางนี้ขึ้นลอนทางนี้ขึ้นนะครับ เราจะได้เข้าไปหลบข้างในได้นะครับ ถ้าเราเอาข้างนี้ขึ้น พื้นที่หลบมันก็จะเล็กนิดเดียวแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเราคว่ำด้านนี้ มันก็จะมีพื้นที่หลบเยอะนะครับ พื้นที่หลบโอเค วางซ้อนกันไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะใส่ น้ำลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่ พืชนะครับ พืชน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปเก็บพืชน้ำนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพา เพื่อนๆมาเก็บพืชน้ำนะครับ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงปูนานะครับ ต้อง เพาะพันธุ์พืชน้ำไว้นะครับสำหรับ ในการเป็นอาหารปูนะครับ แล้วก็ ช่วย เป็นที่หลบให้ปูนะครับ ลูกปูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสาหร่ายนะครับ หางกระรอกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เอามา โยนไว้แค่นิดเดียวนะครับ ในสระนะครับ ท่านอาจจะมีสระนะครับ หรือไม่มีสระก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถที่จะขุดดินนะครับ แล้วก็ใส่บ่อยางนะครับ ให้ลึกสัก 50 เซนนะครับ เราก็เอาเนี่ยนะครับ เอาใส่ลงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ขยายพันธุ์ของมันเองนะครับ เนี่ยครับ จากที่ผมโยนใส่ลงไม่กี่เดือนแค่นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารปูแล้วก็เป็นสำหรับ ให้ ลูกปูนะครับ ไว้หลบนะครับ ตอนที่เรา ทำคลอดนะครับ เป็น สำหรับให้ปูเกาะแล้วก็หลบ นะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ผักตบชวานะครับ ดีครับ เดี๋ยวเอาไปที่บ่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนครับหลังจากที่ เราเก็บพืชน้ำมาแล้วนะครับ ก็ต้องมาทำการล้างนะครับทำความสะอาด นะครับ ก่อนที่จะเอาไป ใส่ในบ่อปูนานะครับ ล้างนิดนึงนะครับ ผักที่เอามานะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็เรียบร้อยนะครับผัก นะครับที่เราจะเอามาใส่ไว้ในบ่อนะครับ ผักตบนะครับ ตามหลักแล้วช่วงฤดูหนาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเรามีพืชน้ำนะครับ พืชน้ำก็ต้องการน้ำนะครับดังนั้น ก็ต้องให้น้ำมันท่วม บริเวณ โคนรากของเขานะครับ ไม่งั้นพืชน้ำจะตายนะครับโดยเฉพาะผักตบ ก็จะได้เป็นอาหารนะครับให้ปู ได้กินด้วยนะครับกินรากนะครับ แล้วก็มันจะได้ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับถ้าเราใส่น้ำ ในปริมาณที่พอเหมาะที่มันท่วมรากนะครับ
เขาจะมาหลบเนี้ยความชื้น
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราทำการนะครับจัดรูปแบบบ่อนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงปูนานะครับในบ่อปูนหรือกระชังบกนะครับ ก็พามาดูนะครับ ที่สวนครูตั๊บนะครับฟาร์มปูนาครูตั๊บก็จะจัดรูปแบบบ่อประมาณนี้นะครับ โดยนะครับ ตรงส่วนตรงโน้นนะครับ ตรงที่เป็นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินนะครับ เพราะว่าพื้นมันจะลาดเอียงลงมานะครับ ลาดเอียงลงมาตรงที่ระบายน้ำนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นสะดือน้ำระบายน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นราบนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาครับด้านนี้นะครับ ดังนั้นกระเบื้องเราก็จะต้องวางด้านที่เป็นเนินนะครับ เพื่อที่ให้ปูมาหลบนะครับ การวางกระเบื้องก็เหมือนที่ทำไว้ในคลิปครับ ก็วางประมาณนั้นนะครับ รูปแบบนี้เลยนะครับ การวางกระเบื้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของพืชน้ำนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นกอหญ้านะครับ ใส่ไว้ยิ่งดีนะครับ มันจะเป็นที่หลบนะครับ แล้วก็ที่พักตัวเขานะครับ ลดการเผชิญหน้าลดการทำร้ายกันนะครับ ช่วงกลางวันเขาก็จะเข้าไปอยู่ในที่แห้งนะครับ แต่ก็ต้องมีความชื้นระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักตบนะครับ ก็จะเป็นผักตบชวานะครับ ผักตบชวาก็จะเป็นที่หลบแล้วก็เป็นอาหารให้ปูด้วยนะครับ ก็จะมีสาหร่ายหางกระรอกนะครับ เป็นที่หลบนะครับเป็นอาหารแล้วก็เป็นพืชน้ำที่จะช่วยเพิ่มออกซิเจนนะครับ เพิ่มออกซิเจนให้กับในน้ำนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของที่เป็นน้ำเราก็ต้องใส่พืชน้ำลงไปนะครับ ให้มันท่วมรากนะครับ ไม่เช่นนั้น มันก็จะตายได้นะครับ นั้นก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จัดวางกระเบื้องนะครับ ให้รอบนะครับ ตรงส่วนที่มันเป็นเนินนะครับผม เราก็ ส่วนที่เป็นเนินนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ ดูแลง่ายขึ้นนะครับ การจัดรูปแบบบ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ่อนี้ กว้าง2เมตร50นะครับ ยาว3เมตร50นะครับ 2.5 คูณ 3.5 นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มีพืชน้ำนะครับ มีส่วนที่เป็นเนินนะครับ ในการจัดระบบนะครับ จัดรูปแบบบ่อนะครับ สำหรับ บ่อทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ หรือจะเป็น ลูกปูก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลูกปูนะครับ ก็จะแนะนำให้เป็น ใส่น้ำแบบ เยอะเลยนะครับ ใส่น้ำให้เยอะกว่านี้ แล้วก็ ใส่พวกสลายหางกระรอกเลยนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นปูพ่อแม่พันธุ์ก็อาจจะมีผักตบชวาเพิ่มนะครับ ผักตบชวาหรือว่าปูอายุ 4 เดือนขึ้นนะครับสำหรับบ่อนี้ก็เป็นปูอายุ 4 เดือนนะครับ ถึง 5 เดือนนะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ บ่อนี้เป็นหนึ่งแม่นะครับที่ทำคลอดนะครับ ก็ รอดก็เท่าที่เห็นในคลิปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาหลบอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีอาหารสดเป็นกบนะครับ เป็นลูกกบ โอเคนะครับ พอจะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ เติมน้ำก็ให้เติมถึงแค่ขอบนะครับ ขอบของกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ แนวนี้เลยนะครับ แนวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเติมหมดนะครับ ต้องมีพื้นที่บกให้ปูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ